ครับ
อย่าไปไหนท่านผู้ชมจิราพรสินธุไพรร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยวันนี้ลุกขึ้นยืนอภิปรายในวันที่สองค่ะซึ่งอภิปรายในคำแถลงนโยบายของนายอนุทินจิราพรสินธุไพรลูกนายนิสิตสินธุไพรบอกว่ารัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลพิเศษ เป็นรัฐบาลพิเศษ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ไม่ปกติหลังภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาลเดิมศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนตัดสินให้พ้นตำแหน่งใน ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทั้งหมดสอดคล้องกับคำประกาศของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลในสามเดือนคุณเซนพูด
อืม
ขอถามว่าจิราพรก็ลุกขึ้นยืนถามว่า เอ็ม โอ เอ ที่ถูกนำมาใช้จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอาจไม่ใช่ข้อตกลงจริงทั้งหมดมันเป็นฉากหน้าเมื่อรัฐบาลเริ่มทำงานไม่เคารพ เอ็ม โอ เอ เลยบอกรัฐบาลเกิดจาก เอ็ม โอ เอ ไม่เคารพ เอ็ม โอ เอ ที่ลงนามไว้วันโหวตเลือกนายกคะแนนได้เกินกว่าที่คำนวณไว้แถมมีสสหลายกลุ่มประกาศย้ายเข้าภูมิใจไทยอย่างเปิดเผยซึ่งเท่ากับว่าข้อตกลงที่ห้ามแปลงร่างเป็นเสียงข้างมากถูกฉีกตั้งแต่วันที่รัฐบาลลืมตา จิราพรเปรียบเทียบกับรัฐบาลเฉพาะกิจของนายอานันท์ปันยารชุนปีสามห้าแถลงนโยบายเพียงหนึ่งหน้าเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนแต่รัฐบาลอนุทินแถลงนโยบายเจ็ดหน้าเต็มไปด้วยนโยบายยาวเหยียดไม่เอา เอ็ม โอ เอ มาประกาศต่อสภาแล้วเน้นว่าคำแถลงนโยบายยาวเจ็ดหน้ามีแต่พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแค่สามบรรทัดเศษ และนี่คือภารกิจใหญ่นะ ภาพที่ปรากฏต่อประชาชนจึงสะท้อนความจริงใจว่ารัฐบาลมีความจริงใจน้อยมากไม่คิดทำตามข้อตกลงตั้งแต่ต้นในประเด็นคดีความนั้นเนี่ยประชาชนก็อยากจะรู้ว่ารัฐบาลอนุทินมีท่าทีอย่างไรต่อเขากระโดงและหัวสวมันเกี่ยวพันกับนายกและรัฐมนตรีและสิ่งที่สังคมได้ยินคือเพียงคำว่าฉันถูกกลั่นแกล้งจนกลายเป็นการส่งสัญญาณกดดันข้าราชการขัดกับคำประกาศว่าเราจะยืนอยู่บนหลักนิติธรรมส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ยะซึ่งหัวใจสำคัญ เอ็ม โอ เอ กับถูกลดทอนจนแทบไร้น้ำหนักมันจะแก้ไปถึงไหนกันเนี่ยจิราพรจะแก้รัฐธรรมนูญถึงไหนในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการบัญญัติไว้บ้างไหมว่าเราไม่ควรเอานักโทษที่เกี่ยวพันกับเอฟกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่หนีคดีไปแล้วกลับมาในดินแดนไทยโดยที่ไม่ให้ตำรวจรู้มีไหม
อ่า
มีไหมคะ
ไม่มีนะ
ไม่มี
อ่า
ทำแล้วผิดไหมคะ ถ้ามันมีนักโทษเนี่ยติดคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วหนีไปอยู่ที่พนมเปญเนี่ยแล้วเห็นว่าเหตุการณ์บ้านเมืองไม่สู้ดีพอเราเป็นใหญ่เป็นโตแล้วเราเอาพ่อเรากลับมาได้ไหมคะ
ได้ไหม
มาเอามาเก็บไว้อยู่ในบ้านนะคะคฤหาสน์หลังใหญ่ของเราได้ไหมคะ
เออนะ
อันนี้ฉันถามเล่นๆนะคะฉันไม่ได้อยู่ในสภาฉันไม่รู้จะยกมือถามใครฉันก็ถามกันเองสองคนนี่แหละค่ะอืมได้ไหมคะเออก่อนที่จะพูดถึงการแก้ไขธรรมนูญเนี่ยเอาปากท้องพี่น้องประชาชนก่อนไหมคะเพราะเธอรวยแล้วนี่เธอก็จะเล่นไปเล่นเรื่องแก้ไขธรรมนูญนี่และที่ได้มาได้มาทุกวันนี้ที่ได้มามากมายมหาศาลเนี่ยได้มาจากรัฐธรรมนูญฉบับไหนจ้าแม่คนไม่ทูลหัว
เออ หกศูนย์
หกศูนย์ แล้วกลัวอะไรกับรัฐธรรมนูญหกศูนย์นักหนาฮะ
ว่ามันมีเรื่องจริยธรรมน่ะ
เออก็กลัวไม่มีจริยธรรมพอเหรอฮะ ไม่มีจริยธรรมมากเพียงพอเหรอฮะกลัวเรื่องจริยธรรมมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ถ้ากลัวขนาดนั้นก็อย่ามาเล่นการเมืองแม่งเลย ไปนั่งให้พ่อดูแลเถอะไป ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพูดถึงแก้รัฐธรรมนูญสองหน้าเธอ แล้วก็พูดถึงว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตยพอไม่พอไม่แก้รัฐธรรมนูญนะก็ไม่มีความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็พูดเป็นตุเป็นตะว่าสี่เดือนเราจะตรวจสอบอย่างเข้มข้นเอาเธอเถอะสองปีอะทำอะไรบ้างล่ะ นี่คุณทำงานในสองวันเองนะเนี่ยแถลงนโยบายพวกเธอน่ะสองปีอะมีปัญญาทำอะไรได้บ้างไหมสองปีทำอะไรไม่ได้เลยอ้างว่าจะจ่ายหมื่นบาทแล้วจ่ายไปกี่รอบสองรอบอ้างว่าจะสี่พายุหมุนแล้วอยู่ตรงไหนพายุหมุนผายลมมารดาแม่เธออืมฉันพูดเลยคนพวกนี้โกหกพี่น้องประชาชนไปฟังแนนแนนแนนลูกพี่สมชัย
เออ สมชายอิสระ
เออแม่แนนตอนนี้เป็นโฆษกภูมิใจไทยนะ
อ่า
แม่แนนนั่งฟังมานานแล้วแนนรำคาญแนนเลยลุกขึ้นพูดไปฟังแนนค่ะ
ชี้แจงในส่วนของวิปฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลา เรื่องการอภิปรายหรือแม้กระทั่งเรื่องการประท้วงของวันนี้เมื่อสักครู่ ดิฉันในนามของวิปฝ่ายรัฐบาลเนี่ยพวกเราก็นั่งฟังค่ะอย่างตั้งใจและก็อดทน เพราะเราก็ไม่อยากที่จะมีการประท้วงเพื่อตัดเวลาหรือเพื่อขัดจังหวะผู้อภิปรายเพียงแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะเราก็หวังว่าวันนี้ทั้งวันในระยะเวลาที่เหลือของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะใช้อย่างคุ้มค่าใช้อย่างเป็นประโยชน์และใช้อย่างตรงประเด็น แน่นอนค่ะตรงประเด็นที่หมายความว่าข้อมูลก็ต้องครบถ้วนค่ะ ไม่ใช่ข้อมูลแค่ครึ่งๆกลางๆหรือไม่ใช่ข้อมูลที่จะชี้นำให้คนเข้าใจผิดไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ค่ะเท่าที่ดิฉันและเพื่อนสมาชิกหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เราก็เป็นสสกันมานานค่ะเราก็คงจะทราบดีว่าก็คงไม่มีการแทรกแซงยุคไหนไปมากกว่าชั้นสิบสี่แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านนายกชี้แจงครับเชิญครับ
แนนนิ่มๆนะ
ใช่อุบลเนี่ย
แต่หนักเออแต่หนักจริงๆไม่มียุคไหนแทรกแซงเท่ากับชั้นสิบสี่แล้วค่ะ
ฉัน ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ฮะ